พอดีว่าวันนี้เนาะหมอดาวมีจังหวะช่วงเวลาที่ว่างพอดีเลย จริงๆก็ไม่เชิงว่าว่างก็คือเอ่อไม่มีคนไข้นั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวขอตั้งกล้องดีๆก่อนเนาะ ก็เลยทำให้ว่าเออ อยากจะถ่ายทอดความรู้หนึ่ง ที่มาจากศาสตร์ตอนที่ตัวเองเนี่ยเรียนสาขาวิชาเขาเรียกว่า เวชศาสตร์ครอบครัวค่ะเวชศาสตร์ครอบครัวเนี่ยนะคะหลายคนเนี่ยจะเข้าใจว่าหมอดาวเนี่ยเรียนเพื่อไปทำหมันค่ะ ไม่ใช่นะคะเวชศาสตร์ครอบครัวคืออะไรเดี๋ยวก่อนอื่นเลยขอปิดเสียงอื่นๆใดๆก่อนนะคะโอเคอ่ะปิดเสียงไม่งั้นเดี๋ยวมีเสียงตุ้งติ้งตั้งขณะที่เราไลฟ์กันนะคะโอเค อ่าเอาขึ้นไป โอเคค่ะ ตอนที่หมอดาวเรียนเวชศาสตร์ครอบครัวที่รามาธิบดีเนี่ยนะคะเป็นการเรียนเฉพาะทาง ซึ่งจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการดูแลผู้ป่วยตั้งแต่ว่าโทษนะคะใกล้เข้าโรงเลยก็คือเป็นผู้ป่วยแบบประคับประคองที่เราแบบเห็นการนอนติดเตียงนะคะแล้วก็ เป็นการดูแลผู้สูงอายุผู้ป่วยระยะสุดท้ายรวมไปถึงคนที่ยังไม่ได้ระยะสุดท้ายนะคะก็คือเบาหวานไขมันความดันอ่ะ แล้วก็นอกจากนี้ค่ะเรายังได้เรียนศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตของครอบครัวก็คือพูดง่ายๆว่าคุณหมอที่จบเวชศาสตร์ครอบครัวที่รามาธิบดีเนี่ย จะได้ถูกหล่อหลอมนะคะทำให้เหมือนมีความตั้งแต่เข้าใจตัวเอง เข้าใจผู้อื่นผู้อื่นแล้วก็ไปเป็นเข้าใจคนไข้ รวมไปถึงว่าเข้าใจ เรื่องราววงจรชีวิตของครอบครัวเพื่อที่เหมือนกับเราเนี่ยเป็นแพทย์ประจำครอบครัวที่ดูแลเขาเรียกว่า holistic approach นะคะก็คือดูแลร่างกายดูแลจิตใจนะคะดูแลได้อย่างครบถ้วนเหมือนถ้าครอบครัวครอบครัวหนึ่งป่วยเนี่ยไปหาคุณหมอคนนี้โอ้โหได้ครบเลยจบเลย เนาะแล้วก็ถ้าคุณหมอคนนี้ดูแลไม่ไหวเช่นสมมติโอ้เป็นโรคหัวใจจ้าจ้าจ้าอ่ะคุณหมอเวชศาสตร์ครอบครัวเนี่ยก็จะส่งไปให้หมอหัวใจดูแลต่ออย่างนี้เป็นต้นอ่ะ คราวนี้อันนี้คือเกริ่นให้เห็นว่า เป็นศาสตร์เขาเรียกว่าเวชศาสตร์ครอบครัวนะคะที่หมอดาวจบเฉพาะทางมาจากรามาธิบดีเนาะอ่ะคราวนี้ก็กลับมาที่ว่าประเด็นของวันนี้ที่หมอดาวเนี่ย รู้สึกว่าเอ้ย เราไลฟ์ดีกว่าคือจริงๆต้องบอกว่าหมอดาวอยากอัดเป็นคลิปนะแต่เอาจริงๆคือพออัดเป็นคลิปแล้วมันต้องมาตัดต่อกว่าจะอะไรเนี่ยมันไม่ทันมันแบบบางครั้งมันมีคอนเทนต์หรือมันมีข้อความมีเนื้อความจากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี เยอะและเป็นเหมือนกับถามคำถามมา ดังนั้นเนี่ยหมอดาวก็เลยคิดว่าเอ้ยเอามาแชร์ลงในไลฟ์ดีกว่าเพราะยังไงเนี่ยก็สามารถที่จะเอ่อเหมือนกับ rerun เนาะก็คือเป็นคลิปต่อมาได้ คราวนี้ค่ะมันมีประเด็นปัญหาอันนึงเป็นเป็นเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวจริงๆ คือมันมีเรื่องหนึ่งคือหนุ่มสาวเนี่ย คนหนุ่มคนสาว ซึ่งจริงๆบางคนก็อาจจะไม่ได้หนุ่มสาวแบบน้อยนะคะ เช่นอายุ สี่สิบ อย่างเงี้ย เราก็เห็นว่าเพิ่งเริ่มแต่งงาน ใช่ไหมคะ เพิ่งมี เพิ่งเริ่มคบกันมีชีวิตคู่ แล้วก็อยากจะแต่งงานกัน คราวนี้เนี่ยสิ่งที่หลายๆคนค่ะ มักจะลืมนึกไป ซึ่งอันนี้ในศาสตร์เวชศาสตร์ครอบครัวเนี่ยนะคะ เราจะย้ำเสมอว่าอย่างเวลาเรามีมาคนหนึ่งคน อ่ะ สมมติคนเนี้ยนี่คือคน อ่ะ มันเป็นดินสอแต่นี่คือคน คนคนนี้ คือผู้ชาย อ่ะ คนคนนี้คือผู้หญิงในความเป็นจริงแล้ว อาจจะเป็น แอล จี บี ที ที่รักกันก็ได้นะคะ แต่การที่คนสองคนรักกันเนี่ย มันแค่นั้นแล้วจบไหม คำตอบคือไม่ใช่ค่ะ ถึงแม้พวกคุณเนี่ยจะไปเติบโตอยู่ต่างแดนหรือว่าแยกที่อยู่มาอยู่นะคะ มาอยู่กันอยู่กรุงเทพสองคน อ่า มาตกลงปลงใจที่จะแต่งงานกัน แต่ในทางเวชศาสตร์ครอบครัวเราเนี่ยจะบอกว่าคนเนี้ย อ่า สมมติอันนี้เป็นคุณผู้ชายเนี่ย คนเนี้ยเบื้องหลังของเขาเนี่ยมันมีอะไรที่เป็นเหมือนหัวหอม ก็คือมีสิ่งที่ครอบเขาอยู่ ไอ้สิ่งที่ครอบเขาอยู่คืออะไร อย่างในคุณผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยก็จะมีคุณพ่อคุณแม่เขา มีครอบครัวมีพี่น้องเขา มีญาติโกโหติกาที่ครอบเขามา เราจะเห็นได้ว่าการที่คนคนหนึ่งเนี่ยมารักมาคบกับคนคนหนึ่ง คนนี้เป็นผู้หญิงละกันนะอ่ะ เช่นเดียวกัน ผู้หญิงคนนี้ก็จะมีพ่อแม่พี่น้องครอบครัว เพราะฉะนั้นมันจะไม่ใช่แค่แท่งเดี่ยวๆมา แต่จริงๆแล้วเนี่ยทั้งสองฝ่ายเนี่ยจะมีอะไรที่ครอบมาครอบมาครอบมา และมันครอบงำจนมาเป็นตัวเขาทั้งคู่ ก็คือในคุณผู้ชายคนเนี้ย ที่เราเห็นว่าเขาเป็นผู้ชายคนเนี้ย แต่เขาถูก การเลี้ยงดู สั่งสมมาจากครอบครัวของเขาจากสังคมของเขา นี่ยังไม่รวมถึงไส้ในของเขาที่เป็นพันธุกรรมของเขาด้วยนะคะ เช่นเดียวกันคุณผู้หญิงคนเนี้ยมาคบกับคุณผู้ชายเนี่ย มันก็จะมีเรื่องราวของครอบครัวของการเลี้ยงดูการศึกษานู่นนี่นั่นมาหล่อหลอมมาแล้วก็มาปะกัน คราวนี้ปัญหาก็คือว่าถ้าสองคนตกลงปลงใจที่จะมาแต่งงานใช้ชีวิตร่วมกันนั้น สิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่แค่คนสองคนมาปะกัน แต่มันคือพวงหนึ่งเหมือนพวงองุ่นพวงใหญ่ๆมาปะกันมาชนกัน มันคือเหมือนหัวหอมที่จริงๆครอบครอบครอบงามมามาชนกัน ครอบครอบครอบมาชนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหามันย่อมมีอยู่แล้ว มันไม่ใช่แค่คนสองคนนะที่จะมาใช้ชีวิตคู่อยู่ร่วมกัน สิ่งที่คุณเนี่ยจะต้องเอ่อหมั่นคิดก่อนเลยนะคะ ก่อนที่คุณจะตกลงปลงใจแต่งงาน คำว่าแต่งงานในที่นี้เนี่ยไม่ใช่แค่จัดพิธีการแต่งงานนะคะ การจดทะเบียนสมรสนะคะ รวมไปถึงการที่คุณวางแผนว่าคุณจะเอาเงินเนี่ยมาเทร่วมกันจะแบ่งสัดส่วนกันยังไง นี่เรายังไม่ต้องไปมองถึงขั้นว่า มาปะเจอกัน มากองเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วจะต้องเลี้ยงลูกเลี้ยงอะไร ยังไม่ต้องนึกถึง part ลูกนะ เอาแค่คนสองคนเนี่ยจะมาแต่งงานกันก่อน สิ่งที่เกิดขึ้นคือหลายคนค่ะ คบกัน คบกันแบบเนี้ย รักกัน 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 แต่ คนคนนี้ผู้หญิงคนนี้ไม่เคยรู้จักมักจี่ครอบครัวของอีกฝ่าย เช่นเดียวกัน คุณผู้ชายก็อาจจะไม่เคยรู้จักครอบครัวของฝ่ายหญิง สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร เฮ้ย แช่ใจนะ แน่ใจนะ ชัวร์นะว่ามันจะเข้ากันได้ อ่า นี่ไงคะ ยิ่งไม่รู้จักมักจีกันเนี่ย ยิ่งน่ากลัวค่ะ เพราะพอมันไม่รู้จัก background ไม่รู้จักพื้นฐานของชีวิตกันมา เอาล่ะ เพราะอะไรคะ เพราะทันทีที่คุณแต่งงานร่วมหัวจมท้ายกันเนี่ย เป็นก้อนเดียวกันแล้วเนี่ย มันเหมือนกับมันจะมีการผสมปนเป ถึงแม้คุณจะบอกว่า เฮ้ย ไม่ ฉันจะไม่เอาครอบครัวมาเกี่ยวข้อง เดี๋ยวฉันแต่งงานแล้วนะ ฉันจะย้ายไปอยู่ที่อื่น แต่เดี๋ยวก่อน สมมุตินะ คุณผู้ชายเนี่ย มีพ่อแม่ใช่ป่ะ แล้วเกิดพ่อแม่เขาป่วย อ่ะ ไม่ต้องป่วยคู่ก็ได้ ป่วยคนเดียว แม่เขาป่วย เขาเป็นลูกชายคนเดียว แม่เขาป่วย ผู้หญิงเนี่ยก็จะถูกคาดหวังจากผู้ชายว่าเธอน่าจะไปดูแลแม่ฉันนะ แค่เนี้ยก็เริ่มเกิดปัญหาละ ถ้าเกิดไม่รู้จักกันมาก่อน ไม่รู้พื้นเพมาก่อน ไม่ได้คุยกันก่อน จะเกิดอะไรขึ้น เอ่อ ปัญหานี้ค่ะ คือเป็นเรื่องราวของคนใกล้ตัวที่ คือต้องบอกว่าอย่างหมอดาวเนี่ย หมอดาวผ่านชีวิตครอบครัว ชีวิตอะไรก็โลดโผนมาพอสมควรนะคะ แล้วก็อยู่ในวัยกลางคน ได้รับรู้เรื่องราวในรุ่นที่เป็นหลาน ก็คืออายุประมาณ ยี่สิบสามสิบ ที่เขาวางแผนจะแต่งงานกัน เอ่อ เราเนี่ยเห็นมรสุมที่มันจะเกิดละ ตั้งแต่แบบเหมือนเรามีโอกาสพูดคุยพบปะทั่วไปอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะพูดคุยว่า เออ แล้ววางแผนยังไงหรอ อ่า จัดงานแต่งงานยังไง ไอ้จัดงานแต่งงานส่วนใหญ่คนจะไป concentrate เรื่องงานค่ะ โรงแรมไหน สินสอดนู่นนี่นั่น แต่สิ่งที่หมอดาวถามต่อ อ้าว แล้วแต่งงานแล้วจะใช้ชีวิตอย่างไร แค่ตรงเนี้ยยังไปกันไม่เป็นเลยนะคะ ว่า เอ้ย แต่งแล้วผู้ชายจะไปอยู่บ้านผู้หญิง ผู้หญิงจะไปอยู่บ้านผู้ชาย เอ่อ จะเดินทางยังไง จะใช้ชีวิตร่วมกันยังไง การเงินที่จะร่วมกันอีกนะ บอกแล้วนะ ยังไม่ต้องไปคิดถึงว่าจะมีลูกนะ แค่ว่าแบบ เนี่ย คุณจะ คุณหลังจากงานแต่งงานแล้วเนี่ย คุณจะใช้ชีวิตยังไง จะทำงานที่ไหน ไม่ใช่ว่าให้มันไปก่อน มันเกิดไปก่อน เร่งเร่งเร่งการแต่งงาน เพื่อให้ผู้ใหญ่สบายใจว่า อ่ะ สองคนเนี้ยได้แต่งงานละ เป็นฝั่งเป็นฝาละ ไม่ใช่แค่ให้อากงอาอึ้มอาม่าสบายใจนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เข้าใจนะคะ เพราะว่าในบางครอบครัวบางสังคมวัฒนธรรมที่แบบเหมือนรู้ว่าหนุ่มสาวมาอยู่ด้วยกันแล้ว เฮ้ย แม่งเหมือนโทษนะคะ ได้เสียเป็นเมียผัวแล้วไม่แต่งงานไม่ได้นะ แต่เดี๋ยวก่อน ลองย้อนกลับมาถึงชีวิตจริงว่า เฮ้ย คุณตรงนั้นกองไว้ตรงนั้นก่อนนะ แต่แต่งแล้วจะอยู่กันอย่างไร คุณจะไปอยู่บ้านของกันและกันไหม คุณจะวางแผนทางการเงินยังไง วางแผนใช้ชีวิตยังไง อาชีพของคุณจะต้องมีฝ่ายไหนลาออกไหม อย่างกรณีของหลายคนค่ะ หมอดาวเนี่ยอยากเตือนใจโดยเฉพาะส่วนใหญ่แล้วสังคมไทยเนี่ยจะเป็นคุณผู้หญิง ก็คือว่า แต่งงานแล้วแล้วก็ให้คุณผู้หญิงเนี่ยลาออกเพื่อมาดูแลบ้าน หรือว่าไปช่วยธุรกิจของอีกฝ่าย หรือหรือบางครั้งก็เป็นกลับกันนะ ให้คุณผู้ชายลาออกแล้วไปช่วยธุรกิจของอีกฝ่ายหนึ่ง อันนี้แหละเป็นสิ่งที่ศาสตร์เวชศาสตร์ครอบครัวเราค่ะ คุยกันเลยว่า เฮ้ย มันมีความเสี่ยงนะ คือยังไงอะ การที่คุณลาออกจากงานของคุณที่มันเป็นของคุณ แล้วคุณต้องไปเข้าอยู่ในธุรกิจวงจรอีกฝ่าย จะเป็นบริษัทอีกฝ่าย เป็นกงสีอีกฝ่ายเนี่ย มันเป็นการจัดการอีกแบบหนึ่งนะ แล้วการที่คุณจะมีสิทธิ์ มีเสียง มีปากเสียงพูดง่ายๆ การที่คุณจะเจรจาต่อรองอะไร มันมีเข้ามามีอิทธิพลอีกนะ ดังนั้นคุณผู้หญิงคะ อันนี้ขอเตือนคุณผู้หญิงด้วยความที่หมอดาวก็เป็นผู้หญิงนะ คุณต้องถามตัวเองนะว่าคุณรับความเสี่ยงได้ไหมว่าถ้าวันหนึ่งมันยังไม่ต้องหย่ากันละค่ะ แค่คุณทะเลาะกับสามีแล้วทางพ่อแม่ครอบครัวพี่น้องสามีของคุณ มีการจำกัดเรื่องสิทธิ์เรื่องการใช้เงินของคุณ คุณโอเคไหม เห็นไหมคะว่าอันนี้ก็เป็นความรุนแรงในครอบครัวได้ส่วนหนึ่งนะที่มันนำไปสู่ตรงจุดนั้นนะ คือความรุนแรงทางการเงินที่เกิดขึ้นจากการโดนจำกัดสิทธิ์ ถ้าเกิดคุณแต่งงานแล้ว แล้วคุณจะต้องไปใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวเขาอีกฝ่ายหนึ่ง มันไม่มีใครมาเตือนใจเราค่ะ แต่บอกเลยค่ะ ชีวิตจริงมันไม่ได้โหดร้ายแต่ก็ต้องรู้เท่าทันนะคะ อันนี้ก็เลยเป็นสิ่งที่ทำให้หมอดาวเกิดการไลฟ์ในวันนี้ก็คือ ให้พวกเรารู้ว่า เอ่อ ก่อนที่คุณเนี่ยจะตัดสินใจจะใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน เพราะช่วงนี้คือช่วงวันวาเลนไทน์ทุกคนโอ้อยากแต่งงานกันมาก ชื่นมื่นอยากใช้ชีวิตคู่ร่วมกันมาก อย่าลืมว่าสิ่งที่มาเนี่ยเขาไม่ใช่ผู้ชายเพียวๆ ถึงแม้เขาจะเป็นลูกคนเดียวก็ตาม แต่เขายังมีพ่อแม่พี่น้อง ไปรู้จักไปเรียนรู้กัน คุณผู้หญิงเช่นเดียวกัน เขามีพ่อแม่พี่น้องไปรู้จักเรียนรู้กัน สำนวนไทยที่ว่า อะไรนะคะ ดูนางให้ดูแม่ดูแน่ให้ดูที่ยายก็ยังใช้ได้ ก็คือหมายถึงไปรู้จักผลพวง ไปรู้จัก เอ่อ ไม่ใช่ผลพวงพูดผิดค่ะ ไปรู้จักญาติโยมของเขา แล้วก็ไปเรียนรู้ว่าสังคมของคนรักของคุณเนี่ย เขาใช้ชีวิตยังไง เป็นยังไง มีทัศนคติยังไงก่อน ไปเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับที่มาที่ไป ของเขา อย่าเอาแต่เปลือกค่ะ อย่าเอาแต่เปลือก คบกันมันไม่ใช่แค่สองคน แล้วพอไปเรียนรู้เรื่องราวของเขาแล้วเนี่ย เมื่อคุณตัดสินใจที่จะมาใช้ชีวิตคู่ร่วมกันจริงๆ เป็นสามีภรรยาจะจดทะเบียนสมรสก็ตาม หรือไม่ก็ตามนะ ยิ่งจดทะเบียนสมรสนี่ยิ่งซีเรียสนะ เพราะว่ามันพันผูกกันถึงแม้คุณเป็น แอล จี บี ที คิว ตอนนี้คุณไปดูกฎหมายดีๆ ในเรื่องกฎหมายมรดกทรัพย์สินนู่นนี่นั่น ซึ่งหมอดาวไม่ใช่ทนายเนาะ ไม่ใช่นักกฎหมาย แต่อยากบอกเลยว่าโอ้โคตรพัวพันกันเลย อ่ะ คุณไปดูตรงนี้ก่อน แล้วคุณไปเคลียร์กันก่อนว่าคุณจะใช้ชีวิตอย่างไร หลังจากกระบวนการจัดงานแต่งงาน การจัดงานแต่งงานคุณมีเงินอะเงินมาผ้าหลุด จ่ายค่าโรงแรมค่าอาหารค่าพรีเวดดิ้งโอ้ความฝันสวยงามแต่ในความเป็นจริงเนี่ยต่อจากนั้นเนี่ยเป็นอย่างไรเคลียร์กันก่อน นะคะ ทีละลำดับขั้น และนี่ก็คือศาสตร์ส่วนหนึ่งของศาสตร์เวชศาสตร์ครอบครัวที่ที่หมอจบมาแล้วก็หมอเลยมาไลฟ์ให้ฟังนะคะสำหรับการไลฟ์ตรงนี้หมอดาวไลฟ์ผ่าน Channel สุขภาพดีกับหมอดาวใน YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook เป็นหมอดาวความรู้คู่ครอบครัวเนาะจริงๆเดี๋ยวหมอดาวจะแชร์ในอกหักมารักกับหมอด้วยเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องของชีวิตคู่ที่ ที่มัน มันไม่ซับซ้อนแล้วค่ะแต่มันมีรายละเอียดปลีกย่อยเยอะนะคะ แล้วก็อย่างวันนี้อย่างที่บอกไปว่าหมอดาวก็ย้ำแล้วกับคุณผู้หญิงในเรื่องของการวางแผนชีวิตดีๆเพราะอันนึงทำไมถึงย้ำของความเป็นผู้หญิงคืออาจจะเพราะตัวเองเป็นผู้หญิงด้วยแล้วก็คุณผู้หญิงเนี่ยเมื่อมีลูกแล้วเนี่ยส่วนใหญ่จะมีความรับผิดชอบต่อต่อลูกสูงมีความเป็นแม่ใช่ไหมคะเพราะคุณต้องคำนึงถึงด้วยว่าการที่คุณแต่งงานแล้วคุณเข้าไปเนี่ยบางคนแบบโอ๊ยได้สามีรวยแต่เดี๋ยวก่อนถ้าเกิดวันหนึ่งสามีของคุณไม่ส่งเสียด้วยเหตุผลกลใดอะไรก็ตามนะคะหรือคุณจะต้องไปใช้เงินทางฝั่งสามีแล้วลูกคุณล่ะการบริหารจัดการคือยังไงอันเนี้ยคือคือเป็นอีก step หนึ่งนะดังนั้นน่ะเบื้องต้นหมอดาวก็เลยเอาไว้แค่นี้ ใครมีคำถามอะไรค่ะสามารถ inbox หาหมอดาวได้ทุกช่องทางนะคะในคอมเมนต์สุขภาพดีกับหมอดาวทาง YouTube ได้แล้วก็แฟนเพจ Facebook หมอดาวความรู้คู่ครอบครัวได้โอเคสำหรับวันนี้ก็สมควรแก่เวลาค่ะประมาณสิบสี่กว่านาทีนะคะแล้วอย่างไรค่ะหมอดาวจะพยายามมาไลฟ์แชร์ข้อมูลไอเดียความคิดดีๆเพื่อที่จะทำให้พวกเราได้ใช้ชีวิตกันอย่างมีความสุขนะคะค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนสวัสดีค่ะ